สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ไฟเขียวแล้ว สี่สิบเก้า เบอร์แรก จับได้เบอร์ไหน หาเสียงได้เลย หลังเอกสารครบถ้วน สี่ เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากอาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดง ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดให้เป็นสถานที่รับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ และรับแจ้งรายชื่อบุคคล ซึ่งพรรคการเมืองนั้นมีมติว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่อาคารไอราวัตพัฒนา ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แถลงข่าวภายหลังการรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อในวันแรกว่า การรับสมัครสสบัญชีรายชื่อในวันนี้ หลังกกต.ได้ตรวจสอบเอกสาร สี่สิบเก้า พรรคการเมืองที่มาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เอกสารครบและสามารถออกไปรับสมัครทั้ง สี่สิบเก้า พรรคการเมือง มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว ได้หมายเลขตามลำดับที่จับสลากไป ภาพรวมการรับสมัครค่อนข้างเรียบร้อย มีปัญหาอยู่บ้างคือสถานที่คับแคบ จุดรับสมัครน้อย โดยการรับสมัครขณะนี้มีพรรคการเมืองยื่นสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน ห้าสิบสาม พรรคการเมือง และรับแจ้งรายชื่อบุคคล ซึ่งพรรคการเมืองจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี หรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว สิบหก พรรคการเมือง ยี่สิบ คน นายแสวงกล่าวต่ออีกว่า สำหรับรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด กกต.จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ เช่นเดียวกันกับสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง หากพบว่าผู้สมัครรายใดไม่มีคุณสมบัติ จะไม่ประกาศรายชื่อ ซึ่งผู้ที่ไม่ได้รับการประกาศรายชื่อสามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้ หากศาลไม่คืนสิทธิให้พรรคการเมืองก็จะเหลือจำนวนผู้สมัครเท่าที่มีอยู่ ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี กฎหมายกำหนดให้กกต.เป็นเพียงผู้รับแจ้งชื่อเท่านั้น ไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์ตีความสุดมัน เบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ ชี้เพื่อไทยมีเสน่ห์ เตือนก้าวไกล เลข สามสิบเอ็ด ระวังอุบัติเหตุ เมื่อ สี่ เมษายน นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและอดีตนักธุรกิจกลางคืน ชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เรื่องการเมืองเรื่องจับเบอร์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันนี้ไปศาลาว่าการกรุงเทพดินแดง เพื่อรณรงค์ต่อต้านกัญชาและการเมืองสีเทา ผมเริ่มต้นเป็นนักเคลื่อนไหวของสังคมนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้มีถึง สี่สิบเก้า พรรคเข้าร่วมประลองยุทธให้ประชาชนเลือกไฮไลท์อยู่ที่การจับหมายเลขของแต่ละพรรค คนไทยชอบเรื่องเบอร์ จึงขอตีความหมายตามหมายเลขให้อ่านสนุกสนุก เฉพาะพรรคใหญ่ที่น่าสนใจ สสปาร์ตี้ลิสต์มาก เพราะบางพรรคนั้นมีโอกาสมีสสปาร์ตี้ลิสต์คงน้อย เนื่องจากมีบัตรสองใบ เลือกสสเขตที่ตัวเองถูกใจ เลือกพรรคที่ตัวเองชอบ เริ่มตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยได้หมายเลขเจ็ด อันนี้น่ะตีความได้ชัดเจนว่าเจ๋ง เพราะเป็นเลขเจ็ด หรือจะออกเสียงเพี้ยนว่าเจ็บ อันนี้น่ะหมายถึงการเจ็บตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ การชูมือต้องชูมือข้างหนึ่ง ห้านิ้ว อีกมือชูสองนิ้วจึงดูไม่เต็มไม้เต็มมือ หากเป็นทางดาราศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวแห่งทุกโศก ยิ่งเอาไปตีความว่าทำงานเจ็ดวันไม่หยุด แสดงถึงความยากลำบากของหนทางข้างหน้า พรรคชาติไทยพัฒนาได้หมายเลขสิบแปด ถือว่าเป็นเลขดีของคนจีน เพราะในภาษากวางตุ้ง หมายถึงหาเงินง่าย วงเล็บออกเสียงว่า สับปาด นอกจากนั้น หนึ่งบวกแปด เท่ากับเก้า เป็นเลขมงคล พรรคเพื่อไทยได้หมายเลขยี่สิบเก้า มีความเป็นเลขใฝ่รู้ มีเสน่ห์ หากเรียกเรียงตัวคือ สองเก้า คือต้องใช้สองเท้าก้าวเดินต่อไป พรรคก้าวไกลได้หมายเลขสามสิบเอ็ด เป็นพลังแห่งความไม่แน่นอนของชะตา เบื้องต้นลำบากแต่ประสบความสำเร็จในบั้นปลาย ยังมีเรื่องของอุบัติเหตุกลางคันที่ต้องระวัง พรรคพลังประชารัฐได้หมายเลขสามสิบเจ็ด เป็นเลขที่บวกกันได้สิบ หมายถึงพอดี แต่ถ้าไปเล่นไพ่บาคาร่าจะกลายเป็นศูนย์แต้ม ต้องลุ้นอีกใบ หมายถึงหากฝั่งตรงข้ามชนะขาดก็ไม่ต้องพึ่ง คือหมอบ แต่หากชนะไม่ขาดก็ยังลุ้นได้ สถานการณ์เรียกว่าก้ำกึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติได้หมายเลขยี่สิบสอง เป็นเลขคู่เหมือนชูสองข้าง สองนิ้ว ถือว่าเท่าทุน ไม่ได้ไม่เสีย เป็นศูนย์รวมของอารมณ์ ทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคน หากให้ฝรั่งชูสองนิ้ว ด้วยมือสองข้าง ทำนิ้วงองอ หมายถึงเครื่องหมาย อัญญประกาศแปลว่าคำพูด คือพูดเก่ง แต่อยู่ในวงจำกัด ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์หน้าเจือน เจอแบมตะวันชูป้ายตะโกนใส่ รปภ.เร่งกันออกวุ่น เมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ศูนย์อำนวยการการเลือกตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเขตดินแดงผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยพลเอกประยุทธ์กล่าวกับผู้สมัครก่อนเดินทางมาสมัครรับเลือกตั้งสส ระบบเขตว่า สวัสดีบรรดาสมาชิกรวมไทยสร้างชาติสามสิบสามคนสามสิบสามเขต ทำอะไรอะไรแล้วทำอยู่ทำต่อสิ่งดีๆสิ่งดีงามทำต่อไปเพื่อประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นคือนโยบายของพรรคเรา พลเอกประยุทธ์กล่าวต่ออีกว่าฉะนั้นวันนี้ถือเป็นวันมงคลอย่างยิ่งและถือเป็นครั้งแรกที่ตนได้มายืนต่อหน้าพวกเราในโอกาสนี้มีกำลังใจเต็มเปี่ยมให้กับพวกเราอยู่แล้วให้คิดว่าเหมือนตนลงไปกับท่านด้วยขอฝากหัวใจฝากความรักความยินดีไปกับพวกเราด้วยขอให้ประสบความสำเร็จมีหลายอย่างที่ต้องทำด้วยกัน พลเอกประยุทธ์กล่าวอีกว่าวันนี้หลายอย่างที่เราต้องทำร่วมกันใช่ไหม และขอให้ทุกคนนั้นจับเบอร์ได้เลขดีๆเบอร์งามๆก็แล้วกันเลขอะไรก็ตามทุกเลขถือเป็นเลขแห่งความประสบความสำเร็จของเราทุกคนและ ให้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดอย่างที่เรานั้นคุยกันไว้ตลอดเวลาผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังพลเอกประยุทธ์กล่าวกับผู้สมัครสสเสร็จระหว่างก้าวลงบันไดศูนย์อำนวยการเพื่อจะไปขึ้นรถแห่ออกเดินทางมาสนามกีฬาเยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ได้สะดุดบันไดขณะก้าวออกจากสำนักงานจนสีหน้าเจือนเนื่องจากลางไม่ดีผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างทางบนรถแห่หกล้อพลเอกประยุทธ์ได้โบกมือทักทายประชาชนตลอดเส้นทางด้วยท่าทีที่เคอะเขินเล็กน้อยขณะที่การรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางมีรถมอเตอร์ไซค์ทีมรักษาความปลอดภัยประกบรถแห่ ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีขบวนแห่ได้มาถึงศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง โดยมีผู้สนับสนุนมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์เป็นจำนวนมากขณะเดียวกันตะวันทานตะวันโตตุลานนท์และแบมอรวรรณภู่พงษ์นักกิจกรรมอิสระได้มายืนชูป้ายต่อต้านพร้อมตะโกนมีคนติดคุกเพราะมาตราหนึ่งหนึ่งสองสนใจกันหน่อยมีเด็กติดคุกใส่พลเอกประยุทธ์ทำให้พลเอกประยุทธ์มีสีหน้าเจือนขณะที่ทีมรปภ.ได้พยายามกันออกไป นอกจากนี้ยังเกิดความวุ่นวายเล็กน้อยระหว่างรอเข้าไปในศูนย์เยาวชนเนื่องจากมีผู้สนับสนุนจำนวนมากและขบวนของพลเอกประยุทธ์และผู้สนับสนุนขวางอยู่จำนวนมากจนมีผู้สนับสนุนต่างพรรคตะโกนคำว่าออกไปออกไป ก่อนที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที พลเอกประยุทธ์นำผู้สมัครสสเข้าไปในอาคารกีฬาเวสต์ สอง ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง ความคืบหน้าล่าสุด โพลชี้ประชาชนหนุนนายกต้องเป็นสสไม่เอาคนนอก สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องนายกของประชาชน กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวอย่าง ระหว่าง ยี่สิบห้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อนายกรัฐมนตรีต้องลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองด้วยพบว่า จำนวนมากที่สุดคือร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์ ระบุว่าผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองด้วย เพราะเป็นผู้แทนประชาชน ใกล้ชิดประชาชน รู้ปัญหาจริง ใช้อำนาจประชาชนต้องมาจากประชาชน ต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น ไม่เอานายกคนนอก ขณะที่ร้อยละ สามสิบสามจุดหก ระบุ ไม่ต้องเป็นสส ขอให้เป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต มือสะอาด ไม่จำเป็นต้องเป็นสส แต่เป็นใครก็ได้ทั้งนั้น ไม่ต้องสังกัดอะไรเป็นพิเศษ ไม่ติดกับดัก ส่วนร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ ไม่แน่ใจ ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนต่อบัตรสองใบว่า จะเลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบคู่กันไป ทั้งสองใบหรือแยกกันพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ระบุ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบคู่กันไปทั้งสองใบ ในขณะที่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ ระบุแยกกัน และร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ไม่แน่ใจ ที่น่าพิจารณาก็คือ นโยบายพรรคที่ประชาชนเชื่อว่าทำได้จริง แบ่งระหว่างกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมรัฐบาล และกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านพบว่าในกลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ระบุ พรรคภูมิใจไทยรองลงมาคือร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด ระบุพรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ สามสิบห้าจุดห้า ระบุพรรครวมไทยสร้างชาติ และร้อยละ สามสิบสองจุดสอง ระบุพรรคพลังประชารัฐ ในขณะที่กลุ่มแฟนคลับพรรคร่วมฝ่ายค้านส่วนใหญ่หรือร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ระบุพรรคเพื่อไทย ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ระบุพรรคก้าวไกล และร้อยละ สามสิบห้าจุดหก ระบุพรรคอื่นๆ